ตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไป สาขาเภสัชกรรม โดยกองการประกอบโรคศิลปะ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข บทที่ 1 ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเภสัชกรรม ประวัติความเป็นมา ประวัติความเป็นมาของการแพทย์แผนโบราณ ประวัติการแพทย์แผนโบราณนั้น เริ่มมีบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ซึ่งในสมัยนั้นมีชายผู้หนึ่งชื่อชีวกโกมารภัจจ์ มีความสนใจในการศึกษาวิชาแพทย์ เพราะเห็นว่าเป็นวิชาชีพที่ไม่เบียดเบียนผู้ใด ท่านเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความกรุณา ปรารถนาที่จะให้มนุษย์มีความสุข จึงได้ไปศึกษาวิชาทางการแพทย์ในสำนักทิศาปาโมกข์แห่งเมืองตักกศิลา ท่านเป็นผู้ที่ฉลาด มีความสามารถในการเรียนรู้ เรียนได้มาก เรียนได้เร็ว ความทรงจำดี ใช้เวลาน้อยกว่าผู้อื่น เมื่อจบวิชาแพทย์แล้วสามารถรักษาคนไข้ครั้งเดียวก็หายได้ ในเวลาต่อมา พระเจ้าพิมพิสาร ทรงประชวรด้วยโรคริดสีดวงทวาร ก็ทรงโปรดให้หมอชีวกโกมารภัจจ์เข้าไปถวายการรักษา หมอชีวกโกมารภัจจ์ท่านได้ถวายการรักษาด้วยการทายาเพียงครั้งเดียว พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงหายจากโรคที่เป็น จึงทรงโปรดให้เป็นแพทย์หลวงประจำพระองค์และบำรุงพระสงฆ์ นับว่าหมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นแพทย์ผู้ที่มีความรู้ความสามารถตั้งแต่ในครั้งพุทธกาล และมีผู้เคารพยกย่องมากมาย ประวัติการแพทย์แผนโบราณในประเทศไทย การแพทย์แผนโบราณสมัยก่อนรัตนโกสินทร์ ประวัติการแพทย์แผนโบราณในประเทศไทยนั้น ได้มีการค้นพบศิลาจารึกของอาณาจักรขอมประมาณปี พ.ศ. 1725 ถึง 1729 ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลโดยการสร้างสถานพยาบาลเรียกว่า อโทคยาศาลา โดยมีผู้ทำหน้าที่รักษาพยาบาลได้แก่หมอ พยาบาล เภสัชกร รวม 92 คน มีพิธีกรรมบวงสรวงพระไภสัชยคุรุไวฑูรย์ด้วยยาและอาหาร ก่อนแจกจ่ายไปยังผู้ป่วย ต่อมามีการค้นพบหินบดยาสมัยทวารวดี และศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชในสมัยสุโขทัยได้บันทึกไว้ว่า ทรงสร้างสวนสมุนไพรขนาดใหญ่บนเขาหลวงหรือเขาสรรพยา เพื่อให้ราษฎรได้เก็บสมุนไพรไปใช้รักษาโรคยามเจ็บป่วย ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ได้ค้นพบบันทึกว่ามีระบบการจัดหายาที่ชัดเจนสำหรับราษฎร มีแหล่งจำหน่ายยาและสมุนไพรหลายแห่ง ทั้งในและนอกกำแพงเมือง มีการรวบรวมตำรับตำรายาต่างๆขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ การแพทย์แผนโบราณเรียกว่าตำราพระโอสถพระนารายณ์ การแพทย์แผนโบราณมีความรุ่งเรืองมาก โดยเฉพาะการนวดในสมัยนี้ การแพทย์แผนตะวันตกเริ่มเข้ามามีบทบาทโดยมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสเข้ามาจัดตั้งโรงพยาบาลรักษาโรค แต่ขาดความนิยมจึงได้ล้มเลิกไป การแพทย์แผนโบราณในสมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงปฏิสังขรณ์วัดโพธารามหรือวัดโพธิ์ขึ้นเป็นพระอารามหลวงให้ชื่อว่า วัดพระธาตุเชตุพนวิมลมังคลาราม ทรงให้รวบรวมและจารึกตำรายาฤาษีดัดตน ตำราการนวดไว้ตามศาลาราย ส่วนการจัดหายาของทางราชการ มีการจัดตั้งกรมหมอและโรงพระโอสถ คล้ายกับในสมัยอยุธยา แพทย์ที่รับราชการเรียกว่าหมอหลวง ส่วนหมอที่รักษาราษฎรทั่วไป เรียกว่าหมอราษฎรหรือหมอเชลยศักดิ์ ต่อมาในรัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเห็นว่าคัมภีร์แพทย์ณโรงพระโอสถสมัยอยุธยานั้นสูญหายไป เนื่องจากตอนนั้นมีสงครามกับพม่าสองครั้ง บ้านเมืองถูกทำลาย และราษฎรรวมทั้งหมอแผนโบราณถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย ทำให้ตำรายาและข้อมูลเกี่ยวกับการแพทย์ของไทยถูกทำลายไปด้วย จึงมีพระบรมราชโองการให้เหล่าผู้ชำนาญโรคและสรรพคุณยา รวมทั้งผู้ที่มีตำรายานำเข้ามาถวายและให้กรมหมอหลวงคัดเลือกให้จดเป็นตำราหลวงสำหรับโรงพระโอสถ และในปี พ.ศ.
359 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ตรากฎหมายชื่อว่า กฎหมายพนักงานพระโอสถถวายในรัชกาลที่สอง ต่อมารัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามอีกครั้ง ทรงโปรดเกล้าให้มีการจัดตั้งโรงเรียนแพทย์แผนโบราณแห่งแรก คือโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดโพธิ์ ในงานฉลองวัดโพธิ์สมัยนั้น ทรงดำริว่า อันตำรายาไทยและการรักษาโรคแบบอื่นๆ เช่น การบีบนวด ประคบ หมอที่มีชื่อเสียงต่างๆ ก็หวงตำราของแต่ละคนไว้เป็นความลับ ตลอดจนทรงดำริว่าการรักษาโรคทางตะวันตกกำลังแผ่อิทธิพลเข้ามาในประเทศสยาม และในเวลาอันใกล้น่าจะบดบังรัศมีของการแพทย์แผนโบราณเสียหมดสิ้น สุดท้ายอาจไม่มีตำรายาไทยเหลืออยู่เพื่อประโยชน์ของอนุชนรุ่นหลังก็ได้ จึงทรงประกาศให้ผู้มีตำรายาแผนโบราณทั้งหลาย ที่มีสรรพคุณดีและเชื่อถือได้เท่าที่มีอยู่ในสมัยนั้นนำมาจารึกเป็นหลักฐานไว้บนหินอ่อน ประดับไว้บนผนังพระอุโบสถ ศาลารายเสาและกำแพงวิหารคด รอบพระเจดีย์สี่องค์และตามศาลาต่างๆของวัดโพธิ์ที่ปฏิสังขรณ์ในครั้งนั้น การจารึกนี้เป็นตำราบอกสมุฏฐานของโรคและวิธีการรักษาและยังได้มีการจัดหาสมุนไพรที่ใช้ปรุงยาและหายากมาปลูกไว้ในวัดโพธิ์เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นได้ทรงให้ปั้นรูปฤาษีดัดตนในท่าต่างๆ เพื่อช่วยให้ผู้ประสงค์จะฝึกตนเป็นแพทย์หรือหาทางบำบัดตนได้ศึกษาเป็นสาธารณทาน นับว่าเป็นการจัดการศึกษาให้กับประชาชนรูปแบบหนึ่ง ตำรายาเหล่านี้พอจะทราบกันดีในบรรดาหมอไทยว่าตำรายาดีๆนั้นคงไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างแท้จริง แต่ก็เป็นอนุสรณ์และเป็นโรงเรียนการแพทย์ของเมืองไทย รัชสมัยนี้มีการนำเอาการแพทย์แผนตะวันตกเข้ามาเผยแพร่โดยคณะมิชชันนารีชาวอเมริกัน โดยการนำของนายแพทย์แดนบีดบรัดเลย์ ซึ่งคนไทยเรียกว่าหมอบรัดเลย์ เช่น การปลูกฝี ป้องกันไข้ทรพิษ การใช้ยาเม็ดควินิน รักษาโรคไข้จับสั่น เป็นต้น ต่อมาในรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้นำการแพทย์แผนตะวันตกมาใช้มากขึ้น เช่น การสูติกรรมสมัยใหม่ แต่ไม่สามารถให้ประชาชนเปลี่ยนความนิยมได้ เพราะการรักษาพยาบาลแผนโบราณของไทย เป็นจารีตประเพณีและวัฒนธรรมสืบเนื่องกันมา และเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของไทย ต่อมาในรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการจัดตั้งศิริราชพยาบาลในพ.ศ. 2431 มีการเรียนการสอนและให้การรักษาทั้งการแพทย์แผนโบราณและแผนตะวันตกร่วมกัน หลักสูตร 3 ปี การจัดการเรียนการสอนและบริการรักษาทางการแพทย์ทั้งแผนโบราณและแผนตะวันตกร่วมกันเป็นไปด้วยความยากลำบาก มีการขัดแย้งระหว่างผู้สอนและผู้เรียนเป็นอย่างมาก ด้วยหลักการแนวคิดและวิธีการเรียนการสอนที่แตกต่างกันทำให้ยากที่จะผสมผสานกันได้ มีการพิมพ์ตำราแพทย์สำหรับใช้ในโรงเรียนแพทย์เป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2438 โดยพระยาพิษณุ ชื่อตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ ได้รับยกย่องให้เป็นตำราแห่งชาติฉบับแรก ต่อมาพระยาพิษณุประสาทเวชเห็นว่าตำราเหล่านี้ยากแก่ผู้ศึกษาจึงได้พิมพ์ตำราขึ้นใหม่ ได้แก่ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ฉบับหลวง2เล่ม และตำราแพทยศาสตร์สังเขป3เล่ม ซึ่งยังคงใช้เป็นตำราทางการแพทย์มาจนทุกวันนี้ ต่อมาในรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการสั่งยกเลิกวิชาการแพทย์แผนโบราณ และต่อมาในปีพ.ศ. 2466 มีประกาศให้ใช้พระราชบัญญัติการแพทย์เป็นการควบคุมการประกอบโรคศิลปะเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับประชาชน อันเนื่องมาจากการประกอบโรคศิลปะของผู้ที่ไม่มีความรู้และมิได้ฝึกหัด ด้วยความไม่พร้อมในด้านการเรียนการสอนการสอบและการประชาสัมพันธ์ทำให้หมอพื้นบ้านจำนวนมากกลัวถูกจับจึงเลิกประกอบอาชีพนี้ บางก็เผาตำราทิ้งไป ต่อมาในรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ตรากฎหมายเสนาบดีแบ่งการประกอบโรคศิลปะออกเป็นแผนปัจจุบันและแผนโบราณ โดยกำหนดไว้ว่า ประเภทแผนปัจจุบัน คือผู้ประกอบโรคศิลปะโดยความรู้จากตำราอันเป็นหลักวิชาโดยสากลนิยม ซึ่งดำเนินและจำเริญขึ้นโดยอาศัยการศึกษา ตรวจค้นและทดลองของผู้รู้ในทางวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ประเภทแผนโบราณ คือ ผู้ประกอบโรคศิลปะโดยอาศัยความสังเกต ความชำนาญอันได้สืบต่อกันมาเป็นที่ตั้ง หรืออาศัยตำราอันมีมาแต่โบราณ มิได้ดำเนินไปในทางวิทยาศาสตร์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในรัชสมัยนี้มีการจัดตั้งสมาคมของโรงเรียนแพทย์แผนโบราณได้ก่อตั้งขึ้นที่วัดโพธิ์ กรุงเทพ มีปีพ.ศ. 2500 นับแต่นั้นมาสมาคมต่างๆก็ได้แตกสาขาออกไป ปัจจุบันก็มีโรงเรียนแพทย์แผนโบราณที่มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ในปีพ.ศ. 2525 ได้ก่อตั้งโรงเรียนอายุรเวชวิทยาลัย หรือชีวกโกมารภัจจ์ ให้การอบรมศึกษาด้านการแพทย์แผนโบราณแบบประยุกต์มาจนกระทั่งทุกวันนี้ 2. จรรยาเภสัช จรรยาเภสัชมีทั้งหมด 5 ข้อ ผู้ที่จะเป็นเภสัชกรนอกจากจะต้องศึกษาถึงหลักเภสัชกรรมแล้ว ยังจะต้องมีคุณธรรม คือต้องมีจรรยาที่ดีงาม ซึ่งจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ประพฤติดี ปฏิบัติในทางที่ถูกที่ควรและชอบธรรม เป็นทางนำความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตน จรรยาเภสัช 5 ประการมีดังนี้ 1. ต้องมีความขยันหมั่นเพียร หมั่นเอาใจใส่ศึกษาวิชาแพทย์เพิ่มเติม ให้เหมาะแก่กาลสมัยอยู่เสมอโดยไม่เกียจคร้าน 2. ต้องพิจารณาหาเหตุผลในการปฏิบัติงานด้วยความสะอาด ประณีต ไม่ประมาท ไม่มักง่าย 3. ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต และมีเมตตาจิตแก่ผู้ใช้ยา ไม่โลภเห็นแก่ลาภโดยหวังผลกำไรมากเกินควร 4. ต้องละอายต่อบาป ไม่กล่าวเท็จ หรือกล่าวโอ้อวดให้แก่ผู้หลงเชื่อ ให้ผู้อื่นหลงเชื่อในความรู้ความสามารถอันเหลวไหลของตน 5. ต้องปรึกษาผู้ชำนาญ เมื่อเกิดการสงสัยในตัวยาชนิดใด หรือวิธีปรุงยาโดยไม่ปิดบังความเขลาของตน ความสำคัญของจรรยาเภสัชนี้เพื่อให้เภสัชกรระลึกอยู่เสมอว่าการปรุงยาหรือผสมยาหรือการประดิษฐ์วัตถุใดๆขึ้นเป็นยาสำหรับมนุษย์ ต้องมีความรับผิดชอบต่อชีวิตมนุษย์ จะต้องมีความสะอาดประณีตรอบคอบ นึกถึงอยู่เสมอว่าเป็นสิ่งที่บำบัดโรคภัยไข้เจ็บต่อชีวิตมนุษย์ มิใช่เป็นยาทำลายชีวิตมนุษย์ ฉะนั้นเภสัชกรจึงต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ ยึดหลักจรรยาเภสัชเปรียบเสมือนศีลห้า เป็นข้อยึดเหนี่ยวหรือเป็นกฎข้อบังคับเตือนใจ เตือนสติให้ผู้เป็นเภสัชกรประพฤติปฏิบัติไปในทางที่ถูกที่ควรเป็นทางนำไปสู่คุณงามความดี และนำความเจริญก้าวหน้าแห่งวิชาชีพสืบต่อไปชั่วกาลนาน 3. หลักเภสัชสี่ การศึกษาวิชาเภสัชกรรมแผนโบราณจำเป็นต้องรู้หลักสำคัญของการศึกษาวิชานี้ เพื่อให้จดจำง่าย ได้จัดไว้เป็นหลักฐานใหญ่ๆ ที่เรียกว่าหลักเภสัช โดยจำแนกเป็นสี่บท เพราะผู้ที่จะเป็นเภสัชกรแผนโบราณจำเป็นต้องรู้หลักใหญ่สี่ประการนี้ก่อน คือ 1. เภสัชวัตถุ คือ รู้จักวัตถุธาตุนานาชนิดที่จะนำมาใช้เป็นยารักษาโรคและรักษาไข้ จะต้องรู้ลักษณะพื้นฐานของตัวยาหรือสมุนไพรแต่ละชนิด คือต้องรู้จักลักษณะสี กลิ่น และรส 2. สรรพคุณเภสัช คือ รู้จักสรรพคุณของวัตถุธาตุนานาชนิดที่จะนำมาใช้เป็นยา จะต้องรู้รสของตัวยานั้นๆ ก่อน จึงสามารถทราบสรรพคุณได้ในภายหลัง 3. คุณาเภสัช คณาเภสัช คือ รู้จักการจัดหมวดหมู่ตัวยาหลายสิ่งหลายอย่าง รวมเรียกเป็นชื่อเดียว 4. เภสัชกรรม คือ รู้จักการปรุงยา ผสมเครื่องยาหรือตัวยาตามที่กำหนดในตำรา ตำรับยาหรือตามใบสั่ง 4. ประวัติยาเบญจกุล เบญจกุลหรือพิกัดเบญจกุล เป็นพิกัดยาที่ใช้กันมากในตำรับยาไทย เพราะว่าใช้ประจำในธาตุทั้งสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ในร่างกายของคนเรา ทั้งยังใช้แก้ในกองฤดู กองสมุฏฐานต่างๆ อีกด้วย พระอาจารย์ท่านได้กล่าวสืบต่อกันมาว่า มีฤๅษีหกตน ซึ่งแต่ละคนได้ค้นคว้าตัวยาโดยบังเอิญ ตัวแต่ละอย่างนั้นมีสรรพคุณรักษาโรคและสมุฏฐานต่างๆ ได้ ซึ่งมีประวัติดังนี้ ฤๅษีตนหนึ่งชื่อ ปพตัง บริโภคซึ่งผลดีปลี เชื่อว่าอาจระงับอชินโรคได้ หรือการแพ้ของแสลง ฤๅษีตนหนึ่งชื่อ อุทา บริโภคซึ่งรากชะพลู เชื่อว่าอาจจะระงับซึ่งเมื่อยขบได้ ฤๅษีตนหนึ่งชื่อ บุพเทวา บริโภคซึ่งเถาสะค้าน เชื่อว่าอาจระงับเสมหะและวาโยได้ ฤๅษีตนหนึ่งชื่อ บุพรส บริโภคซึ่งรากเจตมูลเพลิง เชื่อว่าอาจจะระงับโรคอันบังเกิดแต่ดี อันทำให้หนาวและเย็นได้ ฤๅษีตนหนึ่งชื่อ มหิทธิธรรม บริโภคซึ่งเหง้าขิง เชื่อว่าอาจระงับตรีโทษได้ ฤาษีตนหนึ่ง ชื่อมุรธาธร เป็นผู้ประมวลสรรพยาทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ให้ชื่อว่าเบญจกุลเสมอภาค เชื่อว่ายาเบญจกุลนี้อาจระงับโรคอันบังเกิดแก่ทวัตติงสาการ คืออาการ 32 ของร่างกาย มีผมเป็นต้นและมันสมองเป็นที่สุด และบำรุงธาตุทั้งสี่ให้บริบูรณ์ ตัวยาแต่ละตัวในเบญจกุลใช้เป็นยาประจำธาตุดังนี้ ดอกดีปลี ประจำธาตุดินปฐวีธาตุ รากช้าพลู ประจำธาตุน้ำอาโปธาตุ เถาสะค้าน ประจำธาตุลมวาโยธาตุ รากเจตมูลเพลิง ประจำธาตุไฟเตโชธาตุ เหง้าขิงประจำทวารของร่างกายอากาศธาตุ